นี้ครับผมนำ Accord หลุดจองมาให้พี่ดู คันนี้เลขไมล์แค่ แปดหมื่นเจ็ดพัน กิโล รถสวยน่าใช้มากนะฮะราคาสด ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเพิ่งหลุดจองมาพี่ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับคันนี้นะฮะได้เรทดอกเบี้ยพิเศษด้วยสำหรับเรทดอกเบี้ยฟรีดาวน์ผู้ที่มีประวัติผ่อนดีผ่อนตรงเกินปีนะพี่ดอกเบี้ยฟรีดาวน์นะ สองจุดสามเก้าสี่ ปีใครสนใจนะทักมาได้ดูนะครับภายในพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multi หรูหราเลยเป็นรถสไตล์ผู้บริหารนะด้านหลังเนี่ยมีแอร์มาให้นะครับคลิปนี้ผมพาดูทุกซอกทุกมุมดูหัวน็อตต่างๆถ้าเกิดว่าใครสนใจผมเชื่อว่าคลิปนี้พี่ดูจบพี่ตัดสินใจจองออนไลน์ได้ทันทีครับ สวัสดีพี่ที่สนใจรถมือสองทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมปานเพชรยนต์อยู่ในช่องขายรถมือสองนะฮะวันนี้ผมมีรถมานำเสนออีกแล้วครับคันนี้หลุดจองมาพี่นะเป็นตัว Accord นะครับผมตัวนี้ทะเบียนนี้เลยฮะสามแปดห้านะครับรถสวยๆนะฮะตัวนี้นะครับได้เป็น สองจุดศูนย์ อี ราคาสด ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทได้เป็นปี สองพันสิบแปด พี่เลขไมล์ แปดหมื่นเจ็ดพัน กิโลช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยผมบอกเลยมันเป็นปีกนกอิสระแล้วแต่ด้านหลังได้เป็น multi-link อยู่นะครับใครสนใจคันนี้นะผมบอกว่าราคาสดนะอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นฟรีดาวน์พร้อมรับดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดสามเก้าสี่ ปีนะพี่รถสวยน่าใช้นะครับสำหรับคันนี้เป็นตัว Accord สีดำนะฮะ สองจุดศูนย์ อี นะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันนะครับผมใครสนใจคันนี้นะโทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า ได้เลยนะครับนี่เห็นไหมช่วงล่างนะฮะตัวนี้ด้านหน้าล้อแม็กสวยมากเลย เป็น two-tone ปัดเงาเป็นดิสเบรกสี่ล้อมีมาให้แล้วนะครับรถสไตล์ผู้บริหารครับพี่รถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันสำหรับของเพชรยนต์นะฮะเป็นรถสไตล์ผู้บริหารที่ขายดีนอกจากตัว Accord Camry เราก็มีมีทั้งไฮบริดนะฮะปีใหม่ๆเราก็มีนะใครสนใจนะครับเข้ามาดูรถได้นะฮะนี่เห็นไหมแก้มข้างแนบชิดนะฮะนี่ด้านหลังสวยๆ multi-link นะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มรถสภาพสวยรอบคันเลยให้ดูรอบคันก่อนเดี๋ยวค่อยไปลงรายละเอียดกันนะครับสำหรับรถสไตล์ผู้บริหาร Accord คันนี้ สองจุดศูนย์ อี นะครับราคาสด ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นสนใจโทร ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า นะครับนี่เห็นไหมรถสวยมากนะครับเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับนี่ รถน่าใช้รถน่าใช้เลยนะครับสำหรับใครที่มองหา Accord อยู่นะครับคันนี้ Honda Accord สองจุดศูนย์ อี ราคาสด ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคาไม่แพงนะพี่ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับแล้วก็ได้เป็นปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับรถใช้งานน้อยมากเดี๋ยวมาลงรายละเอียดตัวรถนะครับเหลี่ยมสันโคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มอาจจะมีฝุ่นฝุ่นเกาะนิดหน่อยเพราะเป็นสีดำนะครับผมนี่เห็นไหมเหลี่ยมสันโคมตัวรถชัดเจนมาก ไฟหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวมี แอล อี ดี มาให้ด้วยนะครับรถสวยน่าใช้กระจังหน้าเป็นโครเมียมไม่มีรอยขีดข่วน สวยมากพี่รถเป็นสีดำแก้มข้างนะฮะนี่แนบชิดสนิทเลยนะครับผมแล้วก็ล้อแม็ก two-tone ปัดเงานะครับ ได้ยางมิชลินมาด้วยนะได้ขอบสิบเจ็ดนิ้วเป็น two-tone แบบลายใบพัดเลยพี่เดี๋ยวพามาดูภายในนิดนึงนะฮะ เปิดเข้ามาพวงมาลัยหุ้มหนังตกแต่งด้วยลายไม้ปุ่ม multi นะครับ ด้านในเนี่ยออกแบบเป็นสีเบจสลับกับสีดำนะครับเป็น two-tone นะพี่ลายไม้ตกแต่งมาด้วยนะครับหน้าจอ touch screen มีมาให้นะครับแอร์ดิจิตอลออโต้นะพี่แล้วก็ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับนี่สวยๆแบบนี้เดี๋ยวจะมาเล่นเรื่องของเทคโนโลยีให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับนี่นะฮะมีแอร์ตอนหลังให้ด้วยหลายๆคนชอบเป็นรถนายรถสไตล์ผู้บริหารนะพี่นะเป็นรถสไตล์ผู้บริหารด้านบนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มพี่คนไหนสนใจคันนี้โทรมาที่ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้านะครับด้านหลัง นะฮะจุดเชื่อมต่อมีมีอานิดนึงพี่แต่เดี๋ยวเก็บงานให้นะฮะเก็บงานได้นะครับผมแล้วก็ไฟท้ายไม่แตกไม่ร้าวโลโก้ Accord มีมานะครับโลโก้ iVTEC นะฮะได้ทะเบียนนี้เลยสามแปดห้านะครับกรุงเทพนะฮะนี่เห็นไหมคาดเอวด้วยเป็น โครเมียมเส้นสายแบบนี้ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับไฟท้ายด้านนี้ก็ไม่แตกไม่ร้าวนะครับไฟทับทิมด้านท้ายมีให้สองจุดนะฮะแก้มข้างฝั่งนี้ก็เช่นกันเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับล้อแม็กสิบเจ็ดนิ้วนะครับ two-tone ปัดเงาเป็นลายใบพัดแบบนี้เลยนะครับผมรถสวยน่าใช้นะ นี่เปิดเข้ามาภายในนะฮะพวงมาลัยหุ้มหนังมีลายไม้ตกแต่งมาด้วย cruise control มีมาแบบครบๆเลยนะครับพี่เบาะเป็นเบาะไฟฟ้ามาให้แล้วสำหรับด้านคนขับนะนี่คันนี้นะครับ คันนี้นะ Honda Accord สองจุดศูนย์ อี ราคาสด ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทฟรีดาวน์นะฮะรับดอกเบี้ยพิเศษนะฮะ สองจุดสามเก้าสี่ ปีนะครับแล้วก็ สองจุดห้าเก้า ห้า ปี สามจุดห้าเก้า หก ปี สี่จุดสี่เก้า เจ็ด ปีเท่านั้นรถสวยมากเลยนะครับมาดูใกล้ๆนะครับเดี๋ยวพามาลงรายละเอียดตัวรถกันนี่ กุญแจจะเป็นแบบนี้นะสำหรับตัว Accord Honda นะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะคันนี้ได้ push start มาแล้วนะพี่นะ เป็นรถสไตล์ผู้บริหารนะครับ นี่ เห็นไหมเลขไมล์ แปดหมื่นเจ็ดพัน กิโลพี่นะครับเลขไมล์น้อยมาก แปดหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับผมรถสวยน่าใช้นะนี่มีหน้าจอให้ทั้งหมดนะครับหน้าจอแรกจะอยู่ตรงนี้หน้าจอสองจะอยู่ตรงนู้นนะครับหน้าจอตรงนั้นน่ะจะเชื่อมต่อกับหน้าจอนี้ นะหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะพี่รถน่าใช้มากข้างบนนี่เป็น bucket seat มานะครับนิ่มๆเลยนะฮะนี่เป็นแบบเหมือนฟองน้ำอะครับนี่รถสวยเดี๋ยวให้ดูสคบก่อน Honda Accord สองจุดศูนย์ อี ราคาสด ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทได้ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ แปดหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับ สนใจโทร ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่งสามสามหกเก้า นะครับนี่หน้าจอสามารถ touch screen ได้นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้รับสายวางสายในพวงมาลัยได้เลยนะครับนี่ปุ่มต่างๆนะฮะ multi นี่รับสายวางสายในพวงมาลัยสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะครับแต่ปุ่มตรงนี้มันจะเชื่อม นี่เห็นไหมฮะลดเสียงลดเสียงเพิ่มเสียงได้เลยนะพี่สนใจคันนี้นะราคาไม่แรง cruise control นะฮะตัวนี้ cruise control นะครับเป็นไม่ใช่แปรผันนะพี่อาจจะต้องพยุงพวงมาลัยแล้วก็ในเรื่องของเหยียบเบรกควบคุมไปด้วยนะครับมันไม่ได้เบรกให้อัตโนมัตินะสำหรับรุ่นนี้นะครับผมหน้าจอใหญ่ๆแบบนี้สามารถสัมผัสได้นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงในนี้ก็ได้เลยนะครับเมนูต่างๆอยู่ในนี้กดได้นะครับผมแล้วก็แอร์ดิจิตอลออโต้แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับมีปุ่มไล่ฝ้าต่างๆปุ่มให้อากาศหมุนเวียนภายในปุ่มให้แอร์ออกเฉพาะเท้าหรือแอร์ออกหน้าพร้อมกัน ลดพัดลมเพิ่มพัดลม ปุ่ม เอ ซี ปิดแอร์นี่ประมาณนี้นะครับมีหมดทุกอย่างพี่สนใจพี่เข้ามาดูรถได้แต่ผมเชื่อว่าพี่ดูคลิปนี้จบพี่ตัดสินใจจองออนไลน์ได้นะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับแบบนี้เลยนะฮะตัวนี้เป็นเบรกเบรกมือจะอยู่ที่เท้านะพี่เบรกมือจะอยู่ที่เท้านะครับใช้งานง่ายๆนะครับลายไม้ตกแต่งมาให้นะครับตกแต่งด้วย คาน A เนี่ยคานหน้าเนี่ยจะเป็นในเรื่องของสีเบจมันทำให้วิสัยทัศน์ดูสะอาดตานะครับแล้วก็ดูสบายตาเนื่องจากว่าอ่ามันเป็นรถสไตล์ผู้บริหารนะครับต้องสบายตาอยู่แล้วนะพี่สนใจนะครับคันนี้ราคาไม่แรง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับฟรีดาวได้เดี๋ยวผมไปนั่งด้านหลังให้ดูนะครับผมเนี่ยสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนี่รถสไตล์ผู้บริหารนะครับ จะลองนั่งดู หาเปิดเข้ามาด้านหลังมีแอร์ตอนหลังให้เนี่ยผมชอบตรงนี้แหละพี่ นี่กว้างๆนั่งสบายนะครับรถออกแบบมาให้สำหรับอ่ารถสไตล์ผู้บริหารนั่งกว้างๆแบบนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ดูวิสัยทัศน์ที่มองไปเห็นไหมมันชัดเจนมากเลยนะว่ารถอ่าของ Honda เนี่ยหรูหรานะครับเทคโนโลยีเขาจัดมาให้เต็มเลยแล้วก็บางเทคโนโลยีเราอาจจะใช้ไม่หมดด้วยซ้ำนะฮะฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านนะครับผมไม่มีรอยยันไม่มีรอยอักขระใดๆเลยพี่เชื่อได้ว่าไม่มีเพื่อนร่วมทางแน่นอนนะฮะสำหรับคันนี้นะครับรถไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำมาไม่มีกับสีกอไม้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูฝากระโปรงกันแต่ดูตรงนี้ก่อนกว้างมากพี่ นั่งได้หลายคนนะครับพี่คนไหนสนใจโทรมาศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้าเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยเปิดเข้ามาในห้องเครื่องยนต์กันนะฮะเช้าๆแบบนี้เดี๋ยวไปเร็วๆเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะให้ดูแบบอ่าละเอียดละเอียดแบบเร็วๆนะครับผมมาดูเครื่องยนต์สะอาดสะอ้านมากเลยนะไม่มีรอยน้ำมันเครื่องรั่วไหลไม่สวิงด้วยนะครับรอเดินเบานะครับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เนี่ยค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันนะครับเคมีภัณฑ์ต่างๆอยู่ในระดับปกตินะครับถ้าเกิดน้ำมันเครื่องถึงดิวต้องเปลี่ยนผมเปลี่ยนให้นะครับแบตเตอรี่เช่นกันถึงดิวต้องเปลี่ยนผมเปลี่ยนให้โช้คอัพยกฝากระโปรงหน้านะครับขึ้นสุดลงสุดนะพี่นะอันนี้ไม่ได้ใช้แรงยกขึ้นมากเท่าไหร่เลยนะครับผมรถสวยน่าใช้นะฮะมีซีลซิลิโคนมีเห็นไหมมี อ่าเขาเรียกอะไรยางกันรอยเนาะเอ้ยยางกันกันเสียงเข้านะครับรถสวยมากนะมันทำให้ห้องโดยสารนะครับเงียบขึ้นนะครับมันทำให้ห้องโดยสารเงียบขึ้นหัวน็อตต่างๆอยู่ในเกณฑ์ปกติไม่มีรอยขันไขขยับทางด้านในด้านนอกนะพี่นะแก้มข้างสภาพสวยเลยนะครับพี่คนไหนสนใจทักมาศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้าหรือแจ้งไลน์มาที่ พี เอ อาร์ เอ็น พี ไอ หนึ่ง เก้า เก้า สอง นะครับหัวน็อตต่างๆอยู่ในเกณฑ์ปกติช่องจุดเชื่อมต่อไฟนะครับ สวยเลยนะพี่ ใครสนใจทักมาได้นะฮะนี่เห็นไหมคานหน้าหม้อพักน้ำจุกต่างๆไม่มีรอยงัดออกไม่มีรอยขันไขขยับแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้รถสวยนะครับตรงนี้ฝาตรงนี้มันจะหลวมนิดนึงขันเข้าก็เรียบร้อยนะครับจะมีเสียงสั่นนิดนึงนะฮะนี่มันมีรอยขันเข้าอยู่นะครับพี่ถ้าเกิดว่าคันนี้สนใจทักมาได้นะครับผมเชื่อว่าพี่ดูคลิปนี้จบพี่สามารถจองออนไลน์ได้ทันทีนะมาดูคันหน้าต่างๆนะฮะนี่รถสวยมากนะครับ คือโช้คฝั่งนี้ขึ้นสุดลงสุดนะหัวน็อตตรงนี้นะฮะตรงโช้คนะฮะไม่มีรอยขันไขขยับแน่นอนนะฮะแล้วก็ ตรงหัวน็อตต่างๆนะฮะด้านในไม่มีรอยขันไขขยับเลยนะครับรถสวยน่าใช้นะฮะนี่ฝากระโปรงหน้าเดิมๆนะฮะเงาๆเลยนะครับพี่อ่ะนะครับเดี๋ยวเปิดตรง กระจกตรงประตูให้ดูนะฮะนี่ สิ่งแรกนะครับตัวนี้ผมไม่อยากจะถอดออกให้ดูนะครับเพราะถอดแล้วอ่ะมันจะมีเสียงเล็ดลอดเข้าไปแน่นอนนะฮะมันเก็บใส่มันจะไม่เหมือนเดิมแต่พี่ผมจะได้ให้ดูหัวน็อตนะสิ่งแรกที่เกิดการชนก็คือประตูนะประตูเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการชนเนี่ยมันจะต้องถอดออกนะครับนี่มาดูใกล้ๆนะไม่มีรอยขันไขขยับนะครับพี่รถสวยน่าใช้เลยนะครับแผ่นเพจอยู่ด้านนี้นะครับนี่ เลขคัสซีเลข engine เลขเครื่องนะฮะอยู่ตรงนี้หมดเลยสีเขียวๆเนี่ยพี่นะพี่สามารถดูได้นะฮะมันจะต้องตรงกับทางสำเนารถเท่านั้นนะครับสำหรับตัวนี้เนาะนี่ นะมาดูฝั่งนี้นะครับเบาะคู่หน้าไฟฟ้านะคันนี้นะฮะ นี่ หัวน็อตไม่มีรอยขันไขขยับ นะครับชัดเจนมากนะฮะรถไม่เคยทำมาไม่เคยทำสีแน่นอนนะครับมีอาจจะเก็บนิดหน่อยนะฮะแต่ว่าไม่เคยถอดไปทำนะครับพี่คนไหนสนใจคันนี้นะผมบอกเลยว่ามันน่าใช้มาก นะฮะมันน่าใช้เลยทีเดียวฝาท้ายนะฮะกว้างๆแบบนี้นะครับ กว้างๆเดี๋ยวเปิดให้ดูนี่มียางอะไหล่มีชุดเครื่องมืออยู่ครบนะฮะนี่จุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับพี่ต้องดูดีๆนะตรงนี้จุดเชื่อมต่อต่างๆห้ามเป็นแผ่นเดียวกันนะครับ นี่ห้ามมีเป็นแผ่นเดียวกันนะฮะนี่จุดเชื่อมต่อแบบนี้ต้องมีมานะครับพี่คนไหนสนใจคันนี้นะรถสวยน่าใช้นะมาดูฝั่งนี้กันบ้าง นะครับ เปิดเข้ามานี่ หัวน็อตต่างๆอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ อยู่ในเกณฑ์ปกติไม่มีรอยขันไขขยับเลยนะฮะรถสวยนะครับฝั่งนี้ด้วยเดี๋ยวให้ดูนะฮะ นี่ นะครับตกแต่งประตูด้วยลายไม้นะครับแล้วก็กดอ่าปุ่มปรับปรับกระจกรถกระจกอยู่ด้านข้างมาให้แบบครบแล้วนะสำหรับคันนี้นะ Honda Accord สองจุดศูนย์ อี ปี สิบแปด นะฮะราคาส่วน ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนยาวๆเจ็ดปีนะฮะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นแต่ถ้าใครอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษนะฮะก็ได้เช่นกันนะขอให้มีประวัติผ่อนดีผ่อนตรงมาก่อนนะครับเกินปีรับไปเลยนะฮะ สองจุดสามเก้าสี่ ปีดอกเบี้ยพิเศษนะ สองจุดห้าเก้า ห้า ปี สามจุดห้าเก้า เจ็ด ปี สี่จุดสี่เก้า เจ็ด ปี ขอโทษทีเมื่อกี้ สามจุดห้าเก้า หก ปีเนาะนะครับใครสนใจนะฟรีดาวน์ได้เรทดอกเบี้ยนี่นะครับปกติแล้วอ่ะป้ายแดงจะต้องดาวน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะได้เรทดอกเบี้ย สองจุดสามเก้า นะพี่นะแต่มือสองเนี่ยฟรีดาวน์ได้แล้วนะครับสำหรับใครสนใจโทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า หรือแจ้งไลน์มาที่ P A R N P I หนึ่ง เก้า เก้า สอง นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก่อนจากกันไปรบกวนพี่ๆนะกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมแล้วก็เดี๋ยวผมอัปเดตรถให้ทุกวันเลยในช่องนี้ผมก็จะลงทุกวันเช่นกันนะฮะขายรถมือสองแล้วก็เป็นรถอ่ารถครอบครัวมือสองนะฮะมีสองช่องที่ผมลงทุกวันนะครับพี่ใครสนใจคันไหนนะช่องนี้ส่วนใหญ่จะลงเก๋งอีกช่องนึงจะเป็นรถครอบครัวรถเจ็ดที่นั่งถ้าเกิดว่าสนใจติดต่อมา ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า ก่อนจากกันไปนะครับรบกวนพี่ๆนะกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ